สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้พี่ๆเพื่อนๆดู ใบไม้ของเราหายไปเลย เราต้องมีตัวการแน่ๆเลยค่ะ มากินใบไม้ของเราดูสิ บางต้นก็เหลือแต่ก้านเลย กินหมดเลยต้นนึง นี่เลยค่ะ กินจนหมดแล้วก็มีหลอดใหม่แทงขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย หลอดใหม่เพิ่งจะแทงขึ้นมา เดี๋ยวเราจะดูนะคะ นี่ก็คือจะเป็นหนอนค่ะ วิธีการหาหนอนก็คือเปิดดูใต้ใบทุกใบนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เปิดดูใต้ใบทุกใบเลยว่ามีหนอนอยู่หรือเปล่า แต่ของเรานั้นไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ พี่ๆเพื่อนๆสังเกตดู มันจะมีมุมนึง <laughs> มันจะมีมุมนึงเลย ดูสิ มุมนั้นนั่นเองค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ หลังจากที่หนอนกินใบบอนต้นบอนสีของเราหมดแล้วนะคะ เขาก็เด็ดไปหนึ่งใบค่ะ ไปทำแบบเขาจะฟักตัว นี่เลย ขโมยตัวฉกาจ เจอเต็มๆเลยค่ะ ขโมยตัวใหญ่มาก ซึ่งตอนนี้เขาจะเริ่มฟักตัวแล้วนะคะ เขาไม่ใช่หนอนละ เขาจะฟักตัวเป็นดักแด้แล้วเขาก็จะกลายเป็นผีเสื้อ เราไม่ทำอะไรเขาค่ะ แต่เรามาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆดูว่า ถ้าใครใบบอนหายไปนะคะ ไม่ต้องซีเรียส <laughs> มันก็จะเป็นหนอนนี่เอง เราก็แค่เก็บออกหรือก็ฉีดน้ำไล่ค่ะ อย่างของเรานี่คือเจอตอนที่เขาจะเป็นดักแด้แล้ว จะฟักตัวเป็นผีเสื้อแล้ว เราก็ปล่อยเขาไป เพราะว่ามันสายไปแล้ว เราต้องปล่อยให้เขาเป็นผีเสื้อแสนสวย บินเข้าป่าไป จะทำบ้านกลับให้เขาเหมือนเดิมด้วยกัน ปิดไว้นะ เดี๋ยวเป็นดักแด้แล้วก็จะกลายเป็นผีเสื้อ สำหรับหนอนตัวใหญ่นี้นะคะ เขาจะกลายเป็นผีเสื้อกลางคืนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ สีสวยเช่นกัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ นี่เลยตัวการกินใบบอนสีของเรา วันนี้สวัสดีค่ะ